สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทอดพระเนตรกีฬาและสิ่งทอพื้นบ้านภูฏาน รวมถึงผลิตภัณฑ์จากโครงการในพระราชดำริของพระราชวงศ์ภูฏาน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 11:27 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณสนามหญ้า ภายในพระราชวังลิงคานากรุงทิมพู โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน พร้อมด้วยพระราชโอรสสองพระองค์ได้แก่ เจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุก พระชันษา 9 ปี และเจ้าชายจิกมี่อุเกนวังชุก พระชันษา 5 ปี รอรับเสด็จ และรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ แล้วทรงพระดำเนินไปยังพลับพลาที่ประทับรับรอง ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การแสดงระบำต้อนรับของภูฏาน โตวาชิกังกิเซเละ เป็นการแสดงขับร้องเพลงพื้นบ้าน ที่เปรียบเทียบภูฏานกับเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งคนภูฏานขับร้องเพลงพื้นบ้านนี้เพื่อเปิดงานพิธีต่างๆ การสาธิตการปาลูกดอกหรือคุรู ในภาษาซงคา เป็นกีฬาพื้นเมืองซึ่งเป็นที่นิยมของชาวภูฏาน ใช้ลูกดอกขนาดใหญ่ที่ทำด้วยไม้ มีหัวโลหะแหลม หางลูกดอกทำจากขนสัตว์หรือวัสดุที่เบา เพื่อช่วยให้ปาได้แม่นยำ เป็นกีฬาที่นิยมเล่นในงานเทศกาล เช่น เทศกาลเชชู และเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองต่างๆ เมื่อปาเข้าเป้า ผู้เล่นจะรวมตัวกันเต้นรำเฉลิมฉลอง เพื่อบูชาเทพเจ้าที่ประทานพรให้ผู้เล่นสามารถปาลูกดอกได้เข้าเป้า การแสดงยันกีกงซังเทนเปยโชกละ เป็นการแสดงทางวัฒนธรรมของภูฏาน เนื้อหาของเพลงเกี่ยวกับความสำคัญของมิตรภาพของมนุษย์ และเชื้อเชิญให้ผู้เข้าร่วมทำการละเล่นอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ และเคารพในอีกฝ่าย พร้อมทอดพระเนตรการสาธิตพุ่งแหลน และทรงพระดำเนินจากพระพลาที่ประทับรับรองไปยังสนามหญ้าด้านหน้าระเบียงที่ประทับรับรองริมแม่น้ำวัง ทั้งนี้พระราชวังลิงคานาเป็นพระราชวังที่ประทับของสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน พร้อมด้วยพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้ง3พระองค์ และเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงจัดงานตามประเพณี ทรงประกาศข่าวสารสำคัญ และพระราชทานเลี้ยงเป็นการส่วนพระองค์แด่พระราชอาคันตุกะ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการยิงธนูหรือดาในภาษาสงขลาเป็นกีฬาประจำชาติของภูฏาน ระยะการยิงห่างจากเป้า 150 เมตร โดยระหว่างการแข่งขันยิงธนูจะมีการร้องเพลงกุงกีกุงซังเทนโป เพื่อสร้างความสนุกสนาน โดยผู้หญิงจะร้องอยู่ข้างสนามเพื่อคอยเชียร์หรือก่อกวนผู้ที่กำลังแข่งขัน โดยส่วนที่เป็นเพลงเชียร์จะมีทำนองนุ่มนวลและเชียร์ให้ยิงเข้าเป้า แต่ส่วนที่เป็นการก่อกวนจะเป็นทำนองเร็วและมีเนื้อหาตัดกำลังใจ เพื่อให้ผู้ยิงธนูยิงไม่เข้าเป้า โดยชาวภูฏานถือว่าการแพ้หรือชนะล้วนเป็นธรรมชาติของเกมกีฬา หากยิงเข้าเป้า ผู้เล่นจะรวมตัวกันเต้นรำเพื่อเฉลิมฉลอง โอกาสนี้สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานทรงสาธิตการยิงธนู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน และเจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุกทรงทดลองยิงธนู ด้วยความสำราญพระราชฤทัยและสำราญพระทัย ชาวภูฏานนิยมเล่นกีฬายิงธนูตลอดทั้งปี เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมพื้นบ้าน ที่สร้างความใกล้ชิด ความรัก และความสามัคคีของชุมชน มักเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆของประเทศ โดยในราชอาณาจักรภูฏานมีการแข่งขันยิงธนูสำคัญ2รายการได้แก่ การแข่งขันยิงธนูแห่งชาติในพิธีราชาภิเษกและการแข่งขันยิงธนูยางเฟล ในการนี้เจ้าชายจิกมี่นำเกลวังชุกส่งทดลองปาลูกดอกด้วย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องจัดนิทรรศการบริเวณสวนภายในพระราชวังลิงคานา โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงนำทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงสิ่งทอพื้นเมืองและร่วมสมัยโดยนักออกแบบชาวภูฏานรวม 12 นิทรรศการ เช่น ภูฏานเท็กไทเป็นกลุ่มผลิตสิ่งทอที่ส่งเสริมและผลิตผ้าทอมือที่มีเอกลักษณ์ ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณค่าที่แสดงออกผ่านหลักการความสุขมวลรวมประชาชาติ ซึ่งเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศของภูฏาน มีการออกแบบที่สวยงามเหนือกาลเวลา ใช้เส้นใยและสีย้อมจากธรรมชาติ ใช้เทคนิคการทำผ้าทอมือโบราณในการผลิตเป็นสินค้า และ The Five Week ภูฏาน ผสมผสานเทคนิคที่สืบทอดกันมายาวนานหลายชั่วอายุคน เข้ากับความรู้สึกทันสมัย เน้นการผลิตเสื้อผ้าแบบดั้งเดิมของภูฏาน ที่ทอด้วยมืออย่างประณีต เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน และยังส่งเสริมให้ผู้หญิงในท้องถิ่น สามารถทำงานจากที่บ้านเพื่อสร้างรายได้ โดยสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมของราชอาณาจักรภูฏาน โดยเฉพาะศิลปะหัตถกรรมสิ่งทอ ประเพณีพื้นบ้าน และการรักษาอัตลักษณ์วัฒนธรรมของชาติ จากนั้นทอดพระเนตรการจัดแสดงงานศิลปะหัตถกรรมและผลิตภัณฑ์ Made in ภูฏาน ณ สวนภายในพระราชวังลิงคานา เช่น นิทรรศการจำลองห้องครัวพื้นเมืองของชาวภูฏาน ที่จัดแสดงเครื่องครัวและอาหารพื้นเมืองของภูฏาน เช่น พริกผัดชีส นอกจากนี้มีการจัดแสดงประติมากรรมจากทองเหลือง สแตมป์ภูฏาน และผลิตภัณฑ์จากโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชินูปถัมภ์สมเด็จพระราชินีแห่งภูฏาน ก่อตั้งเมื่อปี 2558 ทรงดูแลโครงการอย่างใกล้ชิด เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เติบโตอย่างยั่งยืนและพึ่งตนเองได้ ซึ่งสอดรับกับแนวคิดความสุขมวลรวมประชาชาติ เน้นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่น เช่น สิ่งทอ อาหารเกษตรอินทรีย์ ชาสมุนไพร เครื่องเทศ น้ำผึ้ง และเครื่องจักสาน โดยโครงการมีแผนยกระดับการผลิตสินค้ามูลค่าสูงไปสู่ภาคอุตสาหกรรม ผลักดันสินค้าให้มีมาตรฐานผ่านการรับรอง เปิดรับการลงทุนจากผู้ประกอบการท้องถิ่น รวมถึงผู้ประกอบการต่างชาติในบางภาคส่วนในอนาคต ในงานยังมีการจัดแสดงผลงานจิตรกรรม งานแกะสลักพื้นบ้าน ผลิตภัณฑ์จากเดซุป ในโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง และถั่งเช่า ซึ่งเป็นสินค้ายอดนิยมจากภูฏาน เนื่องจากมีคุณภาพดี ต่อจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปยังตลาดกลางประจำกรุงทิมพู โดยมีพระอนุชาในสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน3พระองค์ได้แก่ เจ้าชายจิกเยลอูเกลวังชุก เจ้าชายจิกมี่ดอจีวังชุก และเจ้าชายอูเกนจิกมี่วังชุก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงรับฟังการบรรยายสรุปโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง โดยประธานโครงการ และทอดพระเนตรวิดีทัศน์ความเป็นมาของโครงการ ณ ห้องบรรยายสรุปและประทับรับรอง สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการเดซุง หรือโครงการจิตอาสา เพื่อส่งเสริมให้ชาวภูฏานโดยเฉพาะเยาวชน มีบทบาทในการสร้างชาติและพัฒนาประเทศ ทำงานเพื่อสังคมและส่วนรวม สามารถทำงานเป็นทีมและมีระเบียบวินัย ผู้เข้าร่วมโครงการเดซุงที่ผ่านการฝึกอบรมจะเรียกว่าเดซุป ซึ่งจะใส่เครื่องแบบสีส้ม และปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยให้แก่ชุมชน กิจกรรมสาธารณประโยชน์ และปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย ต่อมามีการจัดตั้งโครงการพัฒนาทักษะให้แก่อาสาสมัครในโครงการเดซุง เพื่อฝึกอบรม ยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างงานและรายได้ให้แก่เดซุป ในการนี้ทอดพระเนตรร้านค้าจำหน่ายพืชผลทางการเกษตรบริเวณโซนร้านค้า ตลาดกลางประจำกรุงทิมพูสร้างขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏาน ที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้พัฒนาตลาดกลางประจำเมืองต่างๆ เป็นศูนย์กลางการจำหน่ายสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์พื้นเมืองที่ทันสมัย และถูกสุขลักษณะ สร้างงานและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและผู้ค้ารายย่อย ปัจจุบันมีแผงจำหน่ายสินค้าประมาณ 400 แผง และทอดพระเนตรการแสดงของเยาวชนภูฏานภายใต้โครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง 3 ชุดได้แก่ เพลงพื้นเมืองภูฏาน เพลงข้าคือคนไทย และเพลงแฟนจ๋า ฝึกสอนการแสดงโดยนางสาวอรวีทัดเที่ยง ซึ่งเป็นวิทยากรชาวไทยในโครงการ และร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย กับทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง ที่มีการจัดหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้นได้แก่ ทักษะจำเป็นในการดำรงชีวิต ทักษะหลักสำหรับการประกอบอาชีพ และทักษะด้านการดำเนินธุรกิจ เพื่อให้เดซุกสามารถประกอบอาชีพ สร้างรายได้ ซึ่งมีทั้งการผลิตสินค้าและงานบริการ เช่น รองเท้าทำมือแบบพื้นเมือง จักรยานไม้ไผ่ เครื่องประดับ งานเซรามิก และการประกอบอาหาร ซึ่งบางส่วนได้เปิดให้บริการขายอาหารณตลาดแห่งนี้ด้วย วิทยากรผู้ฝึกสอนในโครงการมีทั้งชาวภูฏานและชาวต่างประเทศ โดยตั้งแต่ปี 2564 มีชาวไทยเป็นผู้ฝึกสอนรวมแล้วจำนวน 4 คน ในการนี้ทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับเจ้าชาย 3 พระองค์ อาสาสมัครในโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุง และนักแสดง ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ จากนั้นเสด็จลงณโถงรับรองชั้นหนึ่งโรงแรมเพมาโกะทิมพูที่ประทับ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายธานีทองภักดี รองราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำคณะผู้ถวายงานฝ่ายภูฏาน เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 25-28 เมษายน 2568 ประกอบด้วย ผู้แทนระดับสูงของรัฐบาลภูฏาน ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมพิธีการทูตภูฏาน สถานกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ณกรุงทิมพู และเจ้าหน้าที่ถวายงานประจำขบวนเสด็จ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ต่อจากนั้นเสด็จลงณห้องชิกจากเกตชั้นจี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายธานีทองภักดี รองราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นำนางมาควดีสุมิตรเหมาะ เอกอัครราชทูตประจำราชอาณาจักรภูฏาน พร้อมด้วยข้าราชการทีมประเทศไทย เจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงธากา ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศ กองทัพอากาศ รวมทั้งผู้ตามเสด็จถวายงาน เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้
วันนี้เวลา 13:49 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปวิเทศสโมสร กระทรวงการต่างประเทศ ในงานครบรอบ 25 ปี ยุวทูตความดี กระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกับมูลนิธิยุวทูตความดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ผลงานความสำเร็จของโครงการยุวทูตความดี มีกิจกรรมหลากหลายมิติที่ส่งเสริมให้เยาวชนเป็นคนดี มีคุณภาพ รักชาติ รักแผ่นดิน และทำหน้าที่เป็นทูตตัวน้อย แนะนำประเทศไทย วัฒนธรรมไทย และส่งผ่านเรื่องดีๆ ให้เยาวชนนานาชาติได้รู้จัก ชื่นชอบและชื่นชมประเทศไทยมากยิ่งขึ้น โอกาสนี้มีพระราชดำรัสความสำคัญว่า โครงการยุวทูตความดีดำเนินงานมา 25 ปี ช่วยสร้างเยาวชนที่ดีมาหลายรุ่น เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการได้รับการอบรมให้เป็นผู้มีคุณภาพ คุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกและจิตอาสา รักชาติ รักที่จะทำความดี ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทำให้คนทั่วไปเห็นคุณค่าของการทำดี ยุวทูตความดีเหล่านี้เมื่อเติบใหญ่จะเป็นกำลังช่วยดูแลรักษาและพัฒนาประเทศชาติให้เจริญยั่งยืนหวังว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายจะร่วมมือกันสร้างเยาวชนคนดีให้แก่สังคมไทยและประเทศไทยสืบต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพวาดดวงรัตนะแห่งการพัฒนาการศึกษาของเยาวชนไทย ผลงานของนักเรียนและครูสร้างสรรค์ร่วมกัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา นิทรรศการ 25 ปียุวทูตความดีก้าวอย่างมั่นคง สู่ความยั่งยืน และนิทรรศการฐานการเรียนรู้จากหน่วยงานต่างๆ และสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศจัดตั้งมูลนิธิยุวทูตความดีเมื่อปี 2542 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 5 ธันวาคม 2542 เมื่อแรกตั้งมีโรงเรียนในเครือข่าย 76 แห่ง ปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็น 1,100 แห่ง ครอบคลุมทุกจังหวัด มีเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานและสถาบันต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มสมาชิกอาเซียน ช่วยเปิดโลกทัศน์เพื่อก้าวไปข้างหน้าร่วมกันอย่างยั่งยืน
โดย การลงนาม
เวลา 15:50 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันจิตเวชศาสตร์ สมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสานทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงเปิดอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรพระบรมราชานุสาวรีย์จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างโรงพยาบาลคนเสียจริตขึ้นเป็นแห่งแรกในไทยเมื่อปี 2432 และพัฒนาเป็นสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาเป็นจุดเริ่มต้นของการให้บริการด้านสุขภาพจิตอย่างเป็นระบบ ส่วนอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรเป็นอาคารสูง 12 ชั้น สร้างขึ้นเมื่อปี 2561 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา และเพื่อใช้เป็นอาคารอเนกประสงค์ สถานที่บำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวช ผู้ป่วยโรคสมองระบบประสาท แทนอาคารเก่าที่ทรุดโทรมงบประมาณก่อสร้างอาคาร การสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ สถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูป มาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และเงินบริจาคของประชาชน ดำเนินงานโดยมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระราชูปถัมภ์และสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามอาคาร และพระนามาภิไธย สธ.ประดิษฐานที่อาคารเพื่อความเป็นสิริมงคล โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการฟื้นฟูสู่สังคม กิจกรรมพัฒนาผู้ป่วยจิตเภทเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทักษะทางอาชีพ ฝึกทักษะการทำงานในร้านกาแฟที่ร้านกาแฟหลังคาแดง และร้านเพื่อนหลังคาแดง จากนั้นขยายงานไปยังหน่วยงานสนับสนุน และภาคเอกชนที่จ้างงานอย่างต่อเนื่อง มีนักสังคมสงเคราะห์ ฝึกทักษะทางสังคม และการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า ให้ผู้ป่วยกลับสู่สังคมได้อย่างมั่นใจ นิทรรศการภูมิทัศน์บำบัดใจ สถาบันปรับภูมิทัศน์ให้เหมาะสมกับการรักษาผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอก บุคลากร ญาติและผู้เกี่ยวข้อง นำแนวคิดหลักมาใช้ออกแบบ คือนิเวศบำบัด เน้นการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้ใกล้ชิดธรรมชาติ เพิ่มพื้นที่สีเขียว เลือกชนิดพันไม้เพื่อเยียวยากายและใจ ผ่านสัมผัสทั้ง 5 ที่เหมาะสมทั้งการรักษาและยังรู้สึกปลอดภัย เสริมสร้างการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลทั่วไป เพื่อช่วยเตรียมพร้อมให้ผู้ป่วยสามารถกลับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้อีกครั้ง
เป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้มาเยือน
จากนั้นเสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกลินสารสิน ประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์สประเทศไทยจำกัด นำนายโนริอากิยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์สประเทศไทยจำกัด และคณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2568 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มเรียนดีแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดประจำปีการศึกษา 2567 กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ในการมอบวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มเรียนดีแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดประจำปีการศึกษา 2567 กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร 15 โรงเรียนจาก 13 จังหวัด มีนักเรียนที่มีผลการเรียนสูงสุดของแต่ละโรงเรียนเข้ารับประกาศนียบัตรวุฒิบัตรและเข็มเรียนดี 45 คน พร้อมกันนี้มอบวุฒิบัตรและประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1,041 คน โอกาสนี้ผู้แทนนักเรียนกลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์กล่าวนำนักเรียนที่สำเร็จการศึกษากราบลาในโอกาสที่สำเร็จการศึกษาและไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ในการนี้ผู้แทนพระองค์ให้โอวาทขอให้นักเรียนทุกคนไม่ว่าจะไปศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพการงานใดก็ตามต้องตั้งใจให้จริงให้ตลอดแล้วลงมือปฏิบัติให้ดีให้ถูกต้องจนสำเร็จผลสมบูรณ์ องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิระวิมลเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร วันนี้เวลา 13:55 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิระวิมลณวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะพระเทพวชิโรดมณัฐเมธีสุภเสโนพระราชาคณะชั้นเทพเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามวรวิหารเป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมวชิระวิมลโสพลปริยัติวิธานไพศาลพัฒนวรกิจ นิวิทธรรมสุนทร ยติคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นธรรม สถิตณวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร พระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานันดรศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2568 พระธรรมวชิระวิมลเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2504 อายุ 63 ปี พรรษา 42 องคมนตรีประชุมแผนดำเนินงานสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในการสักการะพระภูมิเจ้าที่และบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสเปิดสถานีวิจัยและเริ่มการพัฒนาตามแบบโครงการหลวงบนพื้นที่สูงแห่งนี้ เสร็จแล้วเป็นประธานการประชุมแผนดำเนินงานร่วมกับคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและตามแนวทางแผนปฏิบัติ2ระยะคือแผนแม่บทและแผนเร่งด่วนนำไปสู่การปฏิบัติเป็นต้นแบบการต่อยอดถ่ายทอดองค์ความรู้ตามรูปแบบของโครงการหลวงเพื่อการพัฒนาทางเลือกให้ประชาชนยกระดับคุณภาพชีวิตและเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยั่งยืนในทุกมิติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานโครงการเมื่อปี 2521 ต่อมาปี 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำแนวทางการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงที่ประสบผลสำเร็จมาปรับใช้ในพื้นที่ราบสูงเป็นครั้งแรกในรัชสมัยใช้ชื่อว่าสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดง มีกลยุทธ์การปฏิบัติงานระยะ 3 ปีตั้งแต่ปี 2568 ถึง 2570 ทางนี้ได้เน้นย้ำถึงการบุกเบิกงานวิจัยและพัฒนาตลอดจนแนวทางการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในชุมชนการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน จากนั้นลงพื้นที่ดูแปลงสาธิตการปลูกพืชบ้านคลองโป่งและติดตามการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและบ่อเก็บน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 29 เมษายน 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 28-30 เมษายน 2568 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ